สวัสดีครับผมพบกับผมนะครับฟอร์ดจากเพจนทีกานต์ยานยนต์นะครับผมวันนี้เราอยู่กับรถที่เรียกได้ว่านะครับเป็นรถที่ผลิตออกมานะครับ ตอบโจทย์ให้กับคนที่เป็น user ที่ ใช้งานเป็นหลักนะครับผมใช้งานในเมืองเป็นหลักนะครับผมมันเป็นรถที่แบบว่าอเนกประสงค์ค่อนข้างมากเลยนะครับผม คันนี้ไม่ใช่คันไหนนะครับผมคันที่อยู่ข้างหน้านี้คือ Honda City นะครับผมปี 2018 นะครับผม รถคันนี้นะครับ ปีค่อนข้างสูงนะครับ และราคาไม่แรงนะครับ และที่สำคัญนะครับผมคันนี้นะครับเอาไปขับฟรีได้เลย 3 เดือน 3 เดือนนี้คุณอยากจะขับไปไหนขับไปได้เลย เราให้คุณขับฟรี 3 เดือน แล้วแถมดาวน์ฟรีด้วย เครดิตเช็คไม่ยากนะครับผมอยากจะเช็คนะครับ มาเช็คกับเราได้นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าผ่านไม่ผ่าน ขอแค่คุณใจกล้าที่จะมาหาเรา เรายืนยันได้เลยว่าเราจะช่วยดันคุณทุกเคสทุกอาชีพ ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไร เป็นชาวนากรรมกรชาวไร่ หาบขาย หรือจะทำอะไรก็ตาม ผมจะช่วยคุณให้จัดให้ได้นะครับผม เรามาดูกันดีกว่าว่ารถคันนี้มีอะไรบ้างนะครับผม รถคันนี้นะครับ เป็นสีเทาเงินนะครับผม แม็กนะครับแม็กนะครับมาดูที่แม็กนะฮะ แม็ก เราแถมแม็กให้ไปเลยนะครับผมแม็กตัวนี้นะครับ เป็นแม็กอะไรไม่รู้แต่ ดูแล้วนะครับ ค่อนข้างจะสวยเข้ากับตัวรถเลยนะครับผมยางเป็นโยโกฮาม่านะครับผมสวยมากนะครับผมดอกนี่แบบล้นๆเลยครับ เหลือเยอะมาก นี่ นิ้วเดียวเนี่ย เล็บสูงกว่าเล็บผมอีกนะครับเนี่ย โฉมนี้เป็นโฉมที่อาจจะเห็นได้น้อยกว่าซิตี้ตัวก่อนนะครับผม แต่ว่าบอกได้เลยว่าฟังก์ชันที่ให้มาในรถคันเนี้ยครบพร้อมขับเพลินขับสบายขับแล้วรู้สึกเหมือนโอ้ยชีวิตไลฟ์สไตล์ฉันค่อนข้างจะดูดีมีระดับเหมาะกับคนทำงานออฟฟิศนะครับผม หรือต่อให้คุณไม่ได้ทำงานออฟฟิศคุณจะเป็นอาชีพอะไรก็ตาม รถคันนี้จะช่วยยกระดับชีวิตคุณ ให้คุณนั้นรู้สึกว่า เพลิดเพลินอยู่กับการขับขี่บนวงล้อของพวงมาลัย ขับไปไหนมาไหนก็มีแต่ความสุขนะครับผมคันนี้นะครับผม อยากได้เอาไปเลยครับขับฟรี 3 เดือนนะครับผมเอามาดูรอบตัวรถกันก่อนนะครับผม นี่ภายในนะครับโอ้โหสะอาดสวยมาก ดูนะครับ อันนี้เป็นจอทูดินให้มาแล้วนะครับผมปรับเสียงอะไรได้นะครับผมแล้วก็ดูที่เรือนแอร์นะครับผมก็ค่อนข้างจะสวยเลยนะครับผม พวงมาลัยก็เป็น แบบ มีแอร์แบ็กนะครับผม ดูคอนโซลตรงช่วงนี้นะครับผมก็ค่อนข้างกว้างเลยนะครับ แบบ เป็นรถที่ค่อนข้างกว้างเลยนะครับผมเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับนี่ใส่เกียร์ได้ อาจจะใส่ไม่ได้รถ <laughs> ล็อกอยู่นะครับผม เดี๋ยวเราจะลองมาสตาร์ทกันดีกว่านะครับ ดูได้ปัดเรือนไมล์นะครับ เลขไมล์นะครับผมเลขไมล์แค่แสนกลางๆเท่านั้นเองแสนกลางๆถือว่าค่อนข้างน้อยเลยนะครับผมโอ้แค่เปิดมาเนี่ยลมก็ตีหน้าแล้วนะครับผมแอร์ค่อนข้างจะใช้ได้เยี่ยมเลยครับผมเราลองสตาร์ทรถกันดีกว่า ตอนนี้สตาร์ทรถแล้วครับเสียงเงียบมาก อย่างกับไม่ได้สตาร์ทเลยนี่เราสตาร์ทแล้วนะครับผมโอ้โห เสียงนี่แบบ ไหนเปิดเพลงได้ไหมไหนดูสิ ถ้าไม่เป็นไม่ต้องทำดีกว่าช่างมัน กระจกเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับผม แล้วก็มี ลำโพงตรงคอนโซลคนข้างนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันบ้างดีกว่า โอ้ ห้องเครื่องสะอาดมากโอ้โหนี่อย่างก็ออกมาจากศูนย์เลยนะครับเนี่ยเหมือนทุกอย่างเพิ่งผลิตใหม่เลยนะฮะใหม่มากครับผม โอ้โห นี่นะครับเครื่องเป็นเครื่อง 1.5 นะครับเบนซินนะครับผม บอกเลยนะครับตัวนี้เป็นอีโคคาร์ที่ค่อนข้างประหยัดมากเลยนะครับผมสามารถ ทำแรงการประหยัดได้อยู่ที่ประมาณ 16 ถึง 17 โลลิตรเลยนะครับถ้าขับทางไกลส่วนถ้าขับในเมืองก็อยู่ประมาณ 10 กิโลลิตรถึง 12 กิโลลิตรนะครับผมเป็นรถที่ตอบโจทย์การใช้งานในเมืองนะครับเหมาะกับคนที่อยู่ในเมืองรถติดๆต้องการประหยัดต้องการ save ค่าใช้จ่ายในชีวิตของตัวเองนะครับรถคันนี้เป็นรถที่ตอบโจทย์กับคุณลูกค้าเลยครับผม แบตก็เป็นแบตใหม่นะครับผมทุกอย่างใหม่หมดนะครับไม่มีรอยตำหนิน็อตไม่ขยับไม่มี รอยสีเลยสักนิดเดียวนะครับผม ไม่มีเลยนะครับผมน็อตไม่ขยับเลยสักตัวถ้าคุณลูกค้าเอาไปแล้วนะครับผมแล้วพบว่าตรงไหนมีสีถลอกนะครับผมนอกจากผมจะคืนเงินให้เต็มจำนวนแล้วเนี่ยผมยังคืนเงินให้เกินจำนวนอีกด้วย เอาเลยครับเพื่อนๆ ทั้งหมดนี้เพื่อนๆสามารถเป็นเจ้าของความคุ้มค่า กับเจ้ารถคันนี้ Honda City ปี 2018 ได้ด้วยราคาที่ไม่แพงอยากรู้ราคาถามเรา inbox มาแต่ถ้าอยากรู้ค่างวด บอกเลยนะครับ ไม่เกินเลข 6แต่เราให้คุณขับฟรี 3 เดือนเอาไปขับเล่นชิวๆเติมน้ำมันขับไปไหนไปเที่ยวไหนเที่ยวทะเลเที่ยวภูเขา ไปได้เลยไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรเราช่วยดันให้ได้เสมอเพียงแค่คุณทักเข้ามาหาเพจนทีกานต์ยานยนต์